มีชายคนหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่า ไอ้เมธีบ้า เขาเดินไปไหน ก็หอบสมุดจดกับดินสอไม้ มองฟ้าแล้วก็จด มองกองดินแล้วยังจด จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ วันดีคืนร้าย แกก็เดินกลางตลาดและพูดว่า แรงโน้มถ่วงของทุเรียนกับแรงดึงดูดทางสังคมมันคล้ายกันนะครับ คนซื้อของอ้าปากค้าง คนขายคว้าไม้กวาดไล่ แต่นั่นแหละ เมธีในสายตาชาวบ้าน ปีนั้นความแห้งแล้งหนัก น้ำในลำธารแห้ง ข้าวสารแข็ง เด็กหิวน้ำในความสิ้นหวังนั้น เมธีกลับเริ่มสร้างอะไรบางอย่าง ลากไม้ไผ่ ตักกองดิน กระเทาะดิน เสียงตอก เสียงขูด เสียงจดสมการ ใครมองก็ว่า ไอ้บ้านี่แหละของจริง แล้ววันหนึ่ง เขาก็ออกมาพร้อมเครื่องกรองน้ำหน้าตาประหลาด ใส่หมวกใบตอง ยืนตรง แล้วบอกว่า น้ำสะอาดจากความรู้ไม่ใช่จากปาฏิหาริย์ ทุกคนหัวเราะ บางคนพาหนังสือพิมพ์ แต่พอน้ำขุ่นผ่านเครื่องนั้น กลายเป็นน้ำใสแจ๋ว ทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ เหมือนโดนผีปู่ตาห้ามพูด จากไอเมธีบ้ากลายเป็นอาจารย์เมธีชั่วข้ามวัน เด็กวิ่งมาขอให้ช่วยกันบ้าน ผู้ใหญ่ถามเรื่องพลังงานลมจากใบตอง ชงกาแฟกันด้วยน้ำกรอง จนหัวเราะคิกคัก เขาถูกยกขึ้นบนเก้าอี้ไม้ไผ่ เหมือนเพิ่งชนะเลือกตั้งระดับหมู่บ้านโดยไม่รู้ตัว พอฝนตกจริงๆ ชาวบ้านก็ยืนเปียกพร้อมรอยยิ้ม ล้อมบ้านเมธี ร้องเพลงหมอลำสดุดีคนบ้าผู้รู้แจ้ง ตั้งชื่อเครื่องกรองว่าเมธีกรองเวลไวมีป้ายเขียนว่า ห้ามเล่นน้ำใกล้เครื่องกรอง วิทยาศาสตร์กำลังทำงาน สุดท้าย เมธีเองก็ยังงงว่า ชีวิตที่เคยมีแต่สมุดกับไม้ไผ่ กลายเป็นเสาหลักของหมู่บ้านโดยไม่รู้ตัว จากคนที่เคยโดนขับไล่ให้ไปอยู่ชายป่า วันนี้กลายเป็นเจ้าของความหวังกลางหมู่บ้านกันดาร เพราะบางที คนที่ดูบ้าที่สุด อาจเป็นคนเดียวที่ฉลาดพอ พาชุมชนรอด